สวัสดีครับผมป๊าบเองครับแล้ววันนี้นะครับผมมาทดสอบนะครับต้มน้ำในหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับเบอร์ 40นะครับให้ดูว่านะปริมาณน้ำที่ใส่เนี่ยในแต่ละวันนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ นะ เดือดเหมือนกันนะครับเดือดเหมือนกันนะเดือดเหมือนกัน ปกติเนี่ยจะใช้เป็นเตาหัวฟู่นะครับหรือว่าเตาแม่ค้าอยู่นะครับอันนี้ก็จะให้ดูนะครับเตาสภาพที่ใช้ เนี่ยเตานะครับเวลาใช้ไปนานๆนะครับมันก็จะเกิดการผุก่อนนะครับเมื่อน้ำพวก น้ำซุปน้ำอะไรเงี้ยครับลงไปเนี่ยมันก็จะผุก่อนแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ผุก่อนอาจจะมืดหน่อยนะครับ นี่ แต่ทีเนี้ยเรามาดูขาเหล็กของเรานะครับขาเหล็กของเราก็จะเป็นขนาดนิ้วครึ่งนะครับนิ้วครึ่งนะค่อนข้างหนาหนา3 มิล นะครับก็ค่อนข้างที่จะมาตรฐานนะครับแล้วก็ขนาดเท่ากันนะครับขนาดเท่ากัน ทีนี้นะครับหลายหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเห็นแต่ปรับไฟแรงๆเนี่ยเคยปรับไฟเบาให้ดูไหมนะเดี๋ยวผมมาให้ดูนะ ไฟเบาไฟเบาๆนะครับนี่ นะเปิดอุ่นต้มอุ่นภาชนะอุ่นหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับใช้ไฟกลางๆเบาๆแบบนี้ นะครับเดี๋ยวให้ไปดูนะครับว่าเราเปิดกี่โวลต์นะครับ ตอนนี้เราเลี้ยงไฟอยู่ที่ 4.8 นะครับเกือบ5 โวลต์นะครับอยู่เกือบ5 โวลต์นี่ได้ไฟแบบนี้แบบนี้ อัตราการกินน้ำมันก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับน้อยเพราะว่าเราไม่ได้เปิดลมแรง นะครับถ้าเราเปิดลมแรงเนี่ยเราก็จะต้องใส่น้ำมันในปริมาณที่เยอะนะครับเพราะว่ามันเกิดการเผาไหม้นะครับเราจะต้องเติมน้ำมันเข้าไปนะครับให้มันสมดุลกันทีนี้อ่ะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างในกรณีที่สมมุติว่าลูกค้ามานะลูกค้ามาแล้ว เรากลัวว่าความร้อนมันจะไม่ทันใช่ไหมครับกลัวความร้อนมันร้อนไม่ทัน เราก็ใช้เป็นแก๊สนะครับใช้เป็นแก๊สเข้ามาแทนหมายความว่าเราก็จะเบาพัดลมหลังจากนั้นก็จะเปิดระบบแก๊สเข้ามานะเปิดระบบแก๊สเข้ามาพอเปิดระบบแก๊สเสร็จปุ๊บเราก็อัดอากาศเข้าไปเลยนะอัดอากาศเข้าไปเหมือนกับตอนจุดไฟเริ่มแรกครับอันนี้ก็เป็นข้อดีอีกหนึ่งข้อนะครับ สมมุติว่าในกรณีที่เร่ง แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถเร่งได้เลยนะครับเดี๋ยวดูนะอันนี้ 4.8 นะเดี๋ยวผมเร่งให้ดู เห็นไหมครับเห็นปริมาณน้ำมันปริมาณไฟที่ขึ้นมาไหมครับ ผมเร่งอยู่ที่ประมาณ9โวลต์เห็นไหมครับ9โวลต์ เนี่ย 9.4 เห็นไหมครับ ไฟที่ได้มันก็จะแรงขึ้นนะแรงขึ้น แรงขึ้น นี่ครับ อันเนี้ยที่สังเกตเห็นนะไฟขึ้นฝั่งเดียวเนี่ยก็เพราะว่าน้ำมันในห้องเผาไหม้เนี่ยมันเริ่มเหลือน้อยนะครับฝั่งเนี้ยพื้นมันเอียงนะมันเอียงมาฝั่งนี้ก็คือฝั่งที่น้ำมันขึ้นเนี่ย มันก็จะไฟก็จะลุกมากกว่านะครับฝั่งที่น้ำมันไม่ขึ้น ก็จะลุกน้อยกว่าอันนี้เป็นข้อสังเกตง่ายๆนะครับข้อสังเกตง่ายๆ แต่ว่าปริมาณไฟหรือว่าปริมาณความร้อนเนี่ย ก็ร้อนร้อนมากๆนะครับ ตามแรงลมตามน้ำมันที่เราเติมเข้าไป นะในตอนนี้ผมไม่ได้ใส่กระบอกน้ำมันนะครับ ก็ใช้เป็นการเติมนะใช้เป็นการเติมแทน แต่ทีนี้ผมก็เลยมาทำคลิปให้ดูนะว่าอัตราการสิ้นเปลืองการเบาน้ำมันเบาไฟเนี่ยได้ปรับได้ไหม เห็นไหมครับดูเที่ยวหนึ่ง เมื่อกี้เราเปิดอยู่ที่ 9.4 ใช่ไหมครับไฟขึ้นแรงแบบนี้เลย เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเบาให้ดู นี่เห็นไหมครับ ถ้าเราเบาเนี่ยสังเกตเห็นไหมครับ สีเปลวไฟเนี่ยแทบจะเปลี่ยนเลยครับเมื่อกี้จากสี ส้มปนฟ้านะครับทีนี้เห็นจะเป็นสีฟ้าขาว หรือออกสีเทาๆนะครับ สี เห็นไหมครับ สีขาวควันบุหรี่เห็นไหมครับอาจจะมีสีส้มปนบ้างนะครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำมันนะเนาะ ถ้าเป็นแก๊สเนี่ยมันก็จะเป็นสีฟ้าเลยนะครับสีฟ้าเลย ต่างกันที่แรงดันครับนี่เห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวให้มาดูในน้ำอีกเที่ยวนึงนะน้ำที่เราต้มอีกเที่ยวนึงเนี่ยครับ สำหรับการต้มหม้อก๋วยเตี๋ยวนะก็ถือว่า หาทุนค่าแก๊ส ไปได้เยอะนะครับ ทุนค่าแก๊สไปได้เยอะ เห็นไหมครับ เดือดเหมือนกัน ปกติเนี่ยผมต้มในแต่ทดลองแต่ในกระทะนะครับวันนี้ก็เลยยกเตามาทดลองที่บ้านของรุ่นพี่นะครับ ก็มีหม้อมีภาชนะมีฝาปิดนะครับ ขนาดมาตรฐานตามร้านค้าทั่วๆไปที่ใช้กันนะก็คือขนาดหม้อเบอร์ 40นะ40เซนติเมตร ทีนี้มันก็วางได้พอดีนะครับ มันก็จะล้นออกมานิดๆเห็นไหมครับ นิดนึงนะนิดเดียว เพราะว่าผมวางไม่เท่ากันเห็นไหมครับ ถ้าวางมันก็จะพอดีนะครับ โอเคนะไว้ให้มาดูไฟอีกรอบนึงนี่ครับ อันนี้ก็เปิดไฟเบาๆนะเบาๆน้ำมันมันเหลือน้อยลงไฟมันก็จะต่ำลงครับ แค่นั้นเองหลักการง่ายๆคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยว สำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่ามีคำถามสอบถามก็แอดไลน์หรือว่าโทรหาเข้ามาเบอร์ที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ยินดีนะให้บริการ แล้วก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ มันจะช่วยนะทดแทน พวกแก๊สหุงต้มนะได้เป็นอย่างดีนะครับ มันก็ประหยัดนะครับ ประหยัด เนี่ยถ้าเราเปิดไฟ ลินๆกลางๆแบบนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 5-6 โวลต์เนี่ยน้ำมันลิตรครึ่งนะครับ ก็จะอยู่ได้ประมาณชั่วโมง 20นะประมาณนั้นนะบวกลบเกือบๆชั่วโมงครึ่ง ถ้ามีน้ำมันอยู่ในท่ออยู่แล้วเนี่ย แต่ถ้าน้ำมันในท่อไม่มีเลยเนี่ย น้ำมันลิตรครึ่งนะเปิดไฟแบบนี้ก็จะอยู่ได้ประมาณ ถ้าไม่มีเลยก็นะครับ อยู่ประมาณชั่วโมงนึง ถ้ามีก็อยู่ได้ประมาณชั่วโมงครึ่งนะตามปริมาณน้ำมันเลยนะไฟลินๆแบบนี้ แต่ถ้าเราอัดไฟแรงๆเลยเนี่ย อัดแบบขึ้น ไปอัด 12 โวลต์เลยเนี่ยนะครับ มันก็จะสิ้นเปลืองน้ำมันลงไปอีก โอเค ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ